นครพนม 2024 เมืองรองที่ feel ดีกว่าครั้งแรกที่ไปเยอะเลยพญาศรีสัตตนาคราชข้าวเกรียบปากหม้อยายเค
อันนี้กรี๊ดมาก
มหาสมุทรสตูดิโอ ข้าวเปียกเส้นสวดลวด
เฮ้ยมันอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
มาอัปเดตนครพนมกันดีกว่า แล้วก็จองตั๋วไปกันเลยค่ะ กับกมน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับกมนกมลเนตรคนนี้ด้วยนะคะ คุณคนดูที่น่ารักค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปี 2567 เพื่อนๆชาวกมนทุกคน ทายกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราอยู่จังหวัดอะไร เดี๋ยวพี่ไฮจะทำท่าใบว่าพี่ไฮอยู่จังหวัดนี้ค่ะ นคร
นครตูม นครประกบ
พอพานค่ะ พอพาน นครพะ
พะเยา
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
นครพะแนง
นครพะแนงอุ้ยอร่อยแต่ไม่ใช่ค่ะ นครพะ
พะอืด
พนม
<laughs>
ตอนนี้อยู่นครพนมค่ะทุกคนนี่ข้างหลังนะคะ คือแบบเปิดด้วยแลนด์มาร์กเลยทุกคนด้านหลังคือพระยาศรีสัตตนาคราชนะคะ มาถึงนครพนมแล้ว ต้องมาที่นี่หน่อย เพราะว่าที่นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ คือความเชื่อที่สวยงามและมีความคราฟอยู่ในใจ แล้วเราก็จะไปไหว้พระยาศรีสัตตนาคราชนะคะ อ้อยใจกระซิบบอกมาว่าที่นี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันเยอะมากค่ะแต่คืออันเนี้ยเราเป็นเรื่องของความเชื่อนะทุกคนเป็นเรื่องของความศรัทธาของแต่ละบุคคลเลย และจะบอกว่านครพนมที่นี่น่ารักมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังตรงนี้ สวยมากดิฉันชอบทุกคนดูสวยไหม ทุกคนมันน่ารักมากค่ะ
ก่อนอัปเดตวิวอ่ะ
ค่ะ
จะ4 โมงบ่าย 3จะบ่าย 3แล้ว
ไป
พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ เป็นองค์พญานาคทองเหลืองที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในอีสานเลยค่ะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของพญานาค ว่าเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาลุ่มแม่น้ำโขง รักษาพุทธศาสนา แล้วก็องค์พระธาตุพนมค่ะ ก็จะทำให้มีคนนะคะ หลั่งไหลมากราบสักการะบูชาด้วยความศรัทธา เยอะมากจนถือว่าที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของนครพนมเลยค่ะ
คือนครพนมเป็นเมืองรองที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความคราฟต์ในหลาย ๆ ด้านทั้งอาหารทั้งเรื่องของแฟชั่น แล้วก็เรื่องของความเชื่อ ประเทศไทยเรายังมีเมืองรองอีกเยอะมากมายที่อยากให้มาเที่ยวแล้วถ้าคุณอยากไปเมืองรอง บินตรงง่าย ๆ กับ Air Asia นะคะ เพราะว่า Air Asia เนี่ยเขามีการบินตรงไปเมืองรอง 15 จังหวัดครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย แต่ว่าทริปนี้ไงอย่างที่บอกว่ามานครพนมอ่ะแล้วมันมีเรื่องราวที่แบบน่าเล่าเยอะแยะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ นครพนมปี 2567 มีอะไรเล่าบ้าง ดูไปกันกับกมนนะจ๊ะ คือจะบอกว่าพอเริ่มเย็นแล้วว่าตรงนี้คือชิลมาก มันเป็นริมฝั่งโขงที่เราเดินได้แบบยาวมากๆทุกคน นี่เราเดินมาประมาณ 800 เมตรจะโลนึงแล้ว คือเรา หาข้อมูลมาว่าเราจะมากินข้าวเปียกเส้นค่ะ เป็น feel เหมือนแบบ ก๋วยจั๊บญวนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือร้านข้าวเปียกเส้นสวดลวดนะคะ เอา อะไรแนะนำคะ
ถ้า signature ร้านเราจะเป็นรวมหมูไก่แล้วก็เพิ่มขาไก่แล้วก็ไข่ลวกเงี้ยครับ
แล้วเส้นก็คือไม่ต้องเลือกเพราะว่าเส้นมันจะเป็นแบบเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราจะมีเส้นเดียวเพราะว่าตามปกติเราจะมีสองเส้นตรงเนี้ยครับมีจะมีเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนธรรมดาแล้วมีเป็นเส้นตัดโบราณ
อ๋อ โอเค
แต่พอดีว่าช่วงนี้เส้นตัดโบราณเราไม่ได้ทำ
โอเคได้อ่ะ
เพราะปกติถ้าเป็นในเมืองตอนนี้จะมีร้านเราร้านเดียวที่ยังทำอยู่
นี่อันนี้เล่าให้ฟังหรืออวดหรือขิง
ไม่ครับวันนี้เล่าให้ฟังวันนี้เล่าสู่กันฟัง
<laughs> เล่าสู่กันฟังว่าเป็นร้านเราร้านเดียว
ใช่
โอเคเราเอา signature หนึ่งนะคะ นี่ได้แล้ว อันนี้ก็คือคุณเส้นเปียกเป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือน้องเท้าไก่
ตีนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ประสาทสุขภาพ
ไก่ก็ได้ค่ะ
ตีนค่ะ ตีนไก่ได้เลยค่ะ
เยอะมากเลยนี่คือพิเศษเหรอคะ
อันนี้คือธรรมดาของทางร้านครับ
นี่คือธรรมดาชามละเท่าไหร่คะ
รวมหมูไก่ธรรมดา50 บาทถ้ามีไข่เพิ่มอีก10 บาทครับพี่เป็น60
นี่คือ60 บาทเหรอคะ
ใช่อันนี้คือ60 บาท
60 บาท เอาดีๆ ถามจริง ดูดิ ดูชามดิ ดูชามกับหน้าเราอะ
พี่เป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้วค่ะ
เอาอ้อย ถ้าเกิดพี่อ้อยมายืนตรงนี้ ชามก็ใหญ่
เข้าชาม
<laughs> ลองไปค่ะ ความเลือดความหมูความไก่เนี่ย จริงๆเขาบอกว่ามันจะมาอยู่ด้วยกันนะ แต่มันใส่ไม่พอคุณพี่เขาบอก เขาเลยแยกสิ่งนี้มาให้
ข้อไก่เหรอคะ
ข้าวไก่
เอาชุน
ดีอ่ะ อันนี้ชอบ ดึบๆเลยอะไหลลงคอ
เนื้อเหรอ
กระดูก เฮ้ยอันนี้ดี รู้ยังว่าสวดลวดแปลว่าอะไร
รู้ยัง
รู้ยังอ่ะ
แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
ทุกคนรู้หมดแล้วตรงเนี้ย
เรายังไม่รู้ไง ขอเดาก่อน สวดลวดอ่ะ มันน่าจะแปลว่า สดแล้วลื่นคอ
เฮ้ยอ่ะ
ผักใกล้เคียง
ใกล้แล้วใกล้แล้วลอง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 
คือทายถูกทายผิดก็ไม่ได้รางวัล
เอาเหรอ เราว่าสวดลวดมันน่าจะแบบ มันเส้นมันนิ่มอ่ะ นิ่มเหมือนลวดอ่ะ
ได้
<laughs> พี่แม่ค่ะ สวดลวดแปลว่าอะไรคะ
ส่วนลวดแปลว่ามูมามตะกะตะกามประมาณเนี้ยครับพี่แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานก็คือแบบทานแบบอร่อยอร่อยทานแบบรวดเร็ว
ไม่เห็นคล้ายคลึงกับที่พี่เดาเลย
ให้กำลังใจ
เร็วอะไรอย่างงี้ไง
ให้กำลังใจอยู่แล้ว
ลื่นคอ พี่มองมันเป็นทางแบบ ความลื่นคอสวดลวดแบบสดเร็วๆ
มีมาแล้ว
นี่ อันนี้คืออะไรคะพี่สาว
ขนมปังเวียดนามค่ะ เราจะหนีไม่สิเราจะหนีไม่
ขนม อย่าหนีเราอย่าหนี ขนมอะไรนะขนมอะไรนะ
ขนมปังเวียดนามค่ะ
ขนมไปเวียดนาม
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
ใช่ค่ะเป็นเศษเป็นของที่ขายดีที่สุดของในร้าน
ข้าง ว้าว
ใช่ค่ะ
นี่ข้างในมีไส้อะไรคะ
ก็จะมีหมูยอกับกุนเชียงค่ะ แต่จะเป็นน้ำซอสของเราเอง
อันนี้นะคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
ไม่ลืมไม่ลงค่ะ
ก็ชอบนะชอบอยู่พูดอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ ดันเข้าไปเข้าใจปะ
นี่เหรอเขาเรียกว่าป่าดัน
เออ
น่ารัก เรามาลองขนมปังเวียดนามกันดีกว่าเพื่อนๆ คุณพี่เขาบอกว่าเขาต้องใส่ซอสด้วย
ก็ทางร้าน
เฮ้ยมันอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อันนี้ต้องสั่ง อยากจะบอกว่าอันเนี้ยหนึ่งชิ้นไม่พอนะคะทุกคนต้องสั่งเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะกินอย่างมุมมาม <laughs> ตามที่ชื่อร้านบอก แล้วเดี๋ยวจะไปเดินย่อย ถนนคนเดินน่าจะตั้งร้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ไปเจอตรงนั้น กิน
อะไรมอเตอร์
เฮ้ยอยากเล่นนะ
หนู
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินแล้ว อุ้ยตอนแรกกำลังจะเดินได้ตอนแรกกำลังจะแบบว่าเดินเล่นถนนคนเดินแต่ว่าเราเห็นแบบพารามอเตอร์คือทุกคนคือแบบเฮ้ย Amazing มากเลยอ่ะคือกำลังจะพูดเรื่องนึงแต่ว่าก็เจออีกเรื่องนึงให้เราแบบว้าวอ่ะเราก็คือวิ่งมาเลยคือแบบ so real
นี่ไงพารามอเตอร์
น่ารักมากเฮ้ยอยากเล่นอ่ะ เสียดายอ่ะไม่รู้ว่ามันมี
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ หรือบางทีเขาอาจจะแค่อุ้ยเล่นนี่ไหมเล่นนี่ไหม
อันนั้นไม่ใช่คนปะ
คนค่ะหนู นี่
คนเหรอ
อ่ะทุกคนดูนะ คิดว่าเขาเป็นผู้ประสบปะ
สนุกเฮ้ยแก อ่ะ ไปเดินถนนคนเดินดีกว่าทุกคนไป และในที่สุดเราก็ได้เดินมาที่ถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าถนนมันจะยาวไปสักกี่ร้อยกิโลเมตร แล้วก็มีร้านรวงอีก กี่80,000พันล้านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินก็ survey กัน ไปลุย ยังออกจากร้านไม่ถึง2ก้าวต้องมาซื้อเพิ่มค่ะ เพราะอร่อย ทีมงานกินกันคนละลูกหมดแล้ว อร่อยต้องซื้อเพิ่มนะ อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
อยากให้ชิม
หนูก็ไม่หมด
ชิมอร่อย
โอเค
ทานกันคนละคำคนละคำ
ในเมื่อแม่ให้มาแล้ว ได้ตาม
ขอบคุณค่ะ เพราะเราจะมีจังหวะอย่างนี้ก่อนต้องดึงแบบ อุ้ยไม่ไม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดึงเชง ดึงเชง
เพื่อนค่ะ เราเจอหมูทอดสมหมาย เรารู้จักอยู่สมหมายนี่คือเป็นเพื่อนกับสมชาย เขามากับสมศรี แต่ทีเนี้ยเหลือแต่สมหมายละสมหมายก็คือขายหมูทอดอยู่ เป็น feel หมูทอดที่ บรรลัยกัน แล้วไฟอ่ะมันฟูฟ้าฟูฟ้า หมูก็คือซื่อซาซื่อซื่อซา อู้ แล้วหมูก็คือแบบเป็น feel แบบว่าหมูแบบร้อนร้อน กินฉันกินฉันสิอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะคือแบบมันแบบน่ากินมากเว้ย ไป แหนมซี่โครงหมูทอด
และไม่มีใคร
อันนี้เป็นอุโมงค์ที่เขาจัดไฟ แล้วคือตัวอุโมงค์เนี่ยคือมันยาวมากเลยนะ แบบมันเป็นอะไรที่แบบเขาก็ทำเอาไว้ให้เป็นอีกจุดหนึ่งให้แบบคนที่มาที่นครพนมนะคะ เป็นแบบ จัดอุโมงค์ไฟถ่ายรูปสวยๆไปยาวๆริมฝั่งโขงเพลินดีอะ Morning ค่ะ เป็นเช้าวันใหม่จากนครพนมนะทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อวานคือ happy มากแล้ววันนี้ตื่นมาก็ happy เหมือนกัน เมื่อวานเราไปเที่ยวกัน เป็น landmark ใช่ไหมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจอความ craft แบบที่ อาจจะไม่ได้แบบโอ๊ยมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ว่าเราไป search มาเจอว่ามันเป็นที่ที่น่าไป ทั้งของกินทั้งงาน craft ฝีมือ เดี๋ยวดูกันว่าจะไปที่ไหน แต่ว่าเช้านี้เราจะไปกินข้าว ซึ่ง น้องๆในทีมหาข้อมูลมาและอยากกินร้านนี้มาก มันคือร้านปากหม้อทุกคนที่เนี่ยจะมีความโด่งดังเรื่องปากหม้อ แต่ว่าร้านที่เราพาไปมันอาจจะไม่ได้ mass มาก แต่เขาเป็นสูตรแบบเวียดนามแท้ๆ ความ original Morning
ใช่ว่าพวกคนจะเข้ามาจะเข้ามาจะเสียเนี่ยเอาคนดู
ทักทายเป็นภาษานครพนม
สลามอะลัยกุม
นี่ร้านนี้ค่ะ
โอลา
หันไปอีกทีหนึ่งจะเจอร้าน ปิ้ว คือร้านปากหม้อยายเค อ้าว ยายเคเป็นผู้ชาย
นั่นแม่
อ้าว คุณพี่ ตลกอ่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชอบมาก นั่นแม่ อันนี้หนูมาตั้งแต่ร้านเปิดเลยปะคะ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วครับ
โอ้โหเปิดตั้งแต่6 โมงแล้วเหรอ
อีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเก็บแล้วครับ
ฮะ
เก็บ10 โมง
เปิด6 โมงเก็บ10 โมง
แล้วก็รอบเย็นอีก3 โมงถึง6 โมง
เหรออ๋อเปิดเป็น feel เหมือนญี่ปุ่นนะทุกคนคือแบบว่าจะมีรอบพักอันนี้เราว่าดีงั้นหนูขอสั่ง เมนู อะไรดีคะ
สไตล์แบบเวียดนามก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อครับ แล้วก็มีหน้านิ่มไข่ม้วนไข่ดาว แล้วก็มีธรรมดา
เยอะมากอ่ะ หลักๆหนูขอข้าวเกรียบปากหม้อก่อนเลยแบบขอเป็น original นะคะ อันนี้คือ
ทานตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อทานตรงนี้ได้เลยเหรอคะเป็น
ได้ครับ
feel ไอ้นี่โอมากาเสะ
ใช่ chef's table ชั้นดี
เฮ้ยเป็น feel โอมากาเสะโอเคเลย รอเมนู อันนี้เรานั่งตาต่อตาฟันต่อฟันกับคนขาย <laughs> คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่ยครับ
พี่หนุ่ยนะคะ ลูกแม่เคหนูชอบตรงที่มีโต๊ะนี้ให้นั่งกินอย่างนี้ได้ด้วย อันนี้เป็น feel เหมือนแบบเราอยู่กับเชฟ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะครับสูตรนี้ได้สูตรมากี่ปีแล้ว
30 ปีนะครับตั้งแต่รุ่นแม่นะครับ
30 ปีนะคนดู อ่ะจริงๆ คิดสูตรได้เมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อน
ชอบสิหัวเราะ
นี่ครับ
พี่ขับแล้ว
วิน่ารักจังเลยทุกคน
อยู่นี่ครับ
นี่ จะบอกว่าอันนี้คือร้านปากหม้อยายเคนอยู่หลังวัดศรีเทพนะคะ มันดูดีมากเลย หมูมันดูใสมาก หมูแบบมีมอยเจอไรเซอร์ อือหือ
ทีนี้ลองบีบมะนาวลงชิ้นนี้สักหยดก็ได้ครับ สักหยดสองหยดก็ได้ มันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
อืม พอบีบมะนาวมาแล้วมันมีความแบบ มันดูนัวขึ้น ดี
อันนี้ไข่ดาว
ธรรมดาเหรอ
อันนี้ดี อันนี้คือธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับธรรมดา
เดี๋ยวนะ อันนี้คือ 30 บาทเองเหรอคะ
ไม่เป็นไรเยอะ ใช่ครับ
จากจับต้องอยู่
แต่ก่อน20 บาท
หืม
แต่ก่อน20 บาท
อืมนี่หนุ่ย
เพิ่งจะอัพขึ้นครับ
นี่คือเสน่ห์ของเมืองรองจริง ๆ นะทุกคนแล้วแบบจะมีร้าน feel แบบเนี้ยเยอะมากเพราะมันเป็นความ local ท้องถิ่นจริงๆ ชาวบ้านนะคะนี่คือบ้านพี่หนุ่ยเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือขายกันหน้าบ้านเนี้ยคือความน่ารักของเมืองรองเราชอบมากมันเป็นเสน่ห์จริงๆเนอะแบบจับต้องได้ราคาถูกรสชาติอร่อยแบบได้กินแบบอะไรที่มันแบบ ดั้งเดิมอ่ะคุณพี่อันนี้กรี๊ดมาก อันนี้คือไข่ดาวแบบที่บอก
ใช่ครับ
ตัวไข่ดาวนี่เท่าไหร่อะคะ
35ครับ
35
เพิ่ม5 บาท
ถ้าเกิดรายการ on ไปราคายังราคานี้อยู่ปะคะ
ราคาเดิมหมดครับ
โอ้โห
ไม่มี
ไม่เพิ่มนะคนดูหนูจะได้มากินในราคานี้นะ
ลดไม่มีเพิ่ม <laughs> ไม่ครับราคาเดิมหมดเลยครับ
อันนี้แบบมีไข่ดาว
สุกๆไม่สุกหน่อยครับ
พี่หนุ่ยหนูกรี๊ดได้ไหมหนึ่งรสชาติอร่อยสองราคาพี่ขายอย่างนี้ได้ยังไงอะนึกออกไหม35 บาท happy มาก ไปต่อค่ะพี่
แป้งจะ
อันนี้คือ Chef's Table จริง
อันนี้มาในรูปแบบของข้าวเกรียบปากหม้อกรอบๆทีมงานดูนะ
ใช่ครับ
<laughs> เอาเขาจะข้าวเกรียบว่าวปะคะ
ไม่ครับเป็นข้าวเกรียบของเวียดนามครับตัวนี้เขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อ
อ๋อ มันมีสองแบบคนดู ถ้ามีข้าวเกรียบปากหม้อก็จะมีข้าวเกรียบมาด้วยแบบนี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นปากหม้อนี่คือปากหม้อแต่มันอยู่ในร้านเดียวกัน
เป็น ครับ แล้วจะเป็นไข่ก็อีกหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล แป๊บนึงนะคะ ถ่ายรายการอยู่ หรือว่าคุณพี่มาสืบ เอาจริงๆนะคุณพี่คะ จริงๆแล้วพี่ทำงานเป็นสายลับใช่ไหม
ๆเนี่ยคุณไม่ผิดนะ
ไม่
พี่อ่ะ การแต่งตัวใส่หมวกแบบนี้ แล้วขายราคานี้อ่ะเขาต้องการเอามิตรภาพเพราะเขาอ่ะมาสืบราชการลับ แคทเธอรีนยิงมัน
ได้กับเจ้านาย
ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
อ่ะไม่อายก็เล่นอ่ะ
ข้าวเกรียบ
ไม่เล่นแล้วค่ะคนเพราะว่ามีลูกค้ามา
ร้านนี้ป่ะครับ ครับ
เราปิดแล้วเราไปกินดีๆ
ธรรมดาที่หนึ่งแล้วก็ข้าวเกรียบหนึ่ง
ดีดีกว่า ไปกินก่อนนะคะ แคทเธอรีนยิงมันปิ้ว
เราเจอลูกค้าประจำของร้านนี้ค่ะ มาทานบ่อยไหมคะ
ประจำเลยค่ะทานประจำ
นี
ช่อบตัวไอ้ข้าวเกรียบไรซ์เบอร์รี่อร่อยมาก
คุณพี่บอกว่านี่คือตัวชูโรงของเขาไรซ์เบอร์รี่นะคะ มาประจำไม่ประจำไม่รู้แต่ว่ามายืนปรุงตรงนี้เอง
ตรงนี้เลย ปรุงน้ำจิ้มเองนะ
ไม่ต้องรอให้ถึงโต๊ะ คุณพี่มาถึงเคาน์เตอร์เลยค่ะ I love มากเลย I love I love ชาวนครพนม โนพี่หนุ่ยโน หุยเขาเปิดหน้าแล้วทุกคน สายลับคนนี้เขาเปิดหน้าแล้ว พี่หนุ่ยเขาดูเป็นคนใจดีนะทุกคน ถ้ามาก็
เราปาดหนังรอบๆยังยังใช่ไหม
สามารถมาน่ารัก คุยเรื่องราวน่ารักน่ารักกับพี่หนุ่ยได้นะคะ ตุ้งเมงตุ้งเมงปิ้วปิ้วแฟ้ว อันนี้คืออีกร้านหนึ่งนะคะ ที่นครพนมคือ ทีมของเราน่ารักสรรหามาให้เราได้มาอีกแล้ว
นาง
ขับรถออกมาจากตัวเมืองประมาณ 15 นาทีนะคะ กิ่งอำเภอ
กิ่งตำบล
กิ่งตำบล
กิ่งก้านสาขาไปดีกว่า
ที่นี่คือมหาสมุทรนะคะ เป็น home studio ทุกคน เป็นที่ที่เขาขายเครื่องหนังอะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มี slow bar คาเฟ่แล้วก็มี homemade bakery ค่ะอุ้ยเมนูคือน่ารักมาก ดูสิ ก็จะมี นี่ และฉันก็เจอสิ่งที่ฉันอยากกินคืออันนี้ อยากกินมาก เจอแน่ ระหว่างรอขนมก็พี่ทรายค่ะ คือร้านนี้จริง ๆ แล้วอะพี่เริ่มให้มันเป็นแบบยังไงคะ
อยากเปิดร้านที่บ้านตัวเอง คือเมื่อก่อนคือเราจะแบบหอบของที่เราทำอะไปออกที่นู่นที่นี่อะคือมันไปทีก็10-15 วันไงค่ะ กลับมาบ้านเราคือแบบเฮ้ยเราทิ้งบ้านเราไปอะเราแบบมันโซมไหมคะไม่มีคนดูแลแล้วก็เลยแบบ ทำบ้านเราให้ดีดีกว่า เรามาดูแลพื้นที่ของเราให้มันน่าอยู่ดีกว่า ก็เลยเนี่ยค่ะ
มหาสมุทรตอนแรกอะมันเป็นแค่เครื่องหนังอย่างเดียว คือพี่อินกับเรื่องเครื่องหนัง
ใช่ อยากทำอะไรด้วยมือของตัวเองค่ะ เพราะปกติจะใช้คอมพิวเตอร์ <laughs> แล้วก็อยู่กับจอ แล้วก็คือมีวันหนึ่งที่ไปทำงานแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้เห็นท้องฟ้ามานานแค่ไหนแล้ว มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คือแบบ สัญชาตญาณตัวเองมันจะหายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนไม่รู้เลย
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าอยากกลับมาทำอะไรด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มจากหาสมุดสเก็ตนั่นแหละค่ะ หาสมุดที่ถูกใจ
อ๋อ
กับชอบกระดาษแค่นั้นเลยค่ะ
แค่อยากหาสมุดสเก็ตที่ถูกใจกับเราเป็นคนชอบกระดาษ เราก็เลยเกิดมหาสมุทรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งมหาสมุทรเนี่ยก็คือมหาสมุทรสเก็ตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
แล้วร้านพี่อ่ะมันมีเสน่ห์ตั้งแต่ขับรถมาจอดถึงเลยอ่ะ
ตั้งใจทำไม่ให้มันไม่ให้เด่นกว่าเพื่อนบ้าน ให้มันกลมกลืนไปกับรอบๆเลย แล้วก็เอาวัสดุที่มันต้องสร้างเองดูแลเองใช่ไหมคะเราก็จะแบบอะไรที่มันถ้ามันเสียเราก็จะได้เปลี่ยนเองได้
อืม
แล้วก็แบบไม่ต้อง สร้างขยะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปดูไม้เก่าดูสังกะสี จากบ้านของพ่อมันจะมีสวนแล้วก็รื้อมาเอามาทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ไอเดียออกแบบของเราลงไปว่ามันจะอยู่ด้วยกันยังไงให้มันดูแบบดูสวย
ซึ่งหนูว่ามันเท่มากเลยนะ แบบสตูดิโอที่ทำหนังเลยอ่ะเออแล้วมันแบบอะไรไปกับ เพื่อนบ้านแบบอย่างที่พี่บอกจริงๆ
ใช่
แล้วคือความ slow bar กับเบเกอรี่ homemade นี่คือเกิดขึ้นมาทีหลังเหรอคะ
ทีหลังค่ะยังจริงๆทำขนมไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำ
จริงเหรออ้าวแล้วนี่คือคุณทำเองเหรอคะ
จริงๆต้องไปเพราะว่าจริงๆเราต้องทำงานเลี้ยงชีพต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้มันดีอ่ะ
อืม อื
เพราะว่าทำมาแล้วก็คือถ้าลูกค้ากินแล้วเขาชอบเขาก็จะกลับมาอีก
ม เดี๋ยวเครื่องดื่มที่เป็น signature ที่หนูบอกไว้มันคือหมากนัดใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ซึ่งหมากนัดภาษาอีสานแปลว่า
สับปะรดค่ะ
สับปะรดนี่คือพี่สายทำเอง
ทำเองค่ะ
อุ้ยหอมมาก
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ
อืม ดีมากอร่อยมากค่ะและหนูต้องล้างปากไหมคะ
กินโซดาก่อนค่ะ
อันนี้โซดาเพียวๆเลยใช่ไหม อืม เราต้องล้างปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะชิม signature drink ของเขานะคะ
ลองดูค่ะ
มีพริกเกลือโรยด้วย มีความเหมือนม็อกเทลค็อกเทลแบบนี้ แต่มันคือม็อกเทล
ใช่ค่ะลองชิมดู
เฮ้ย ดีมาก เป็นการกินน้ำสับปะรดที่ หนูมีความรู้สึกว่ามันเข้มข้น แล้วมันกลมกล่อมมันไม่บาดแล้วพริกเกลือด้านบนที่โรยคือแบบ ดีอะหนูว่าพี่มีความสามารถพิเศษในการทำเครื่องดื่มและขนมที่อร่อยมาก เปิดทุกวันไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ฮะ
เสาร์อาทิตย์
ร้านเปิดแค่เสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
คุณคนดูคะมันธรรมดาอย่ามานะคะ มาแล้วคือปิดบ้าน
เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่กับลูกแล้วก็ทำงานเครื่องหนัง
หนูชอบพี่อ่ะหนูรู้สึกว่าแบบพี่ใส่ใจกับทุกอย่างที่ทำ
ค่ะ
มากๆอ่ะมันเลยออกมาเป็นผลงานทั้งงานหนังที่ออกมาแบบนั้นทั้งขนมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งตัวร้านคืออันเนี้ยเหมือนแบบบ่งบอกถึงความใส่ใจของเจ้าของได้จริงๆดีใจที่ได้มาลิ้มรสความอร่อย
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆนะทุกคนค่ะเราไม่คิดว่าการมานครพนมจะน่ารักขนาดนี้นครพนมคือเป็นเมืองที่แบบเล็กแต่เขาเหมือนอัดแน่นไปด้วยแบบความ local ความท้องถิ่นน่ารักคือเอาจริงๆเป็นเมืองรองหลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงนครพนมพี่อ้อยอยากจะแบบเดินทาง
ใช่ อยากมาแต่เราอ่ะจะมีภาพจำนครพนมว่ามันคือเมืองพญานาคแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วในตัวเมืองมันที่เล็กๆอันเนี้ยมันจะมีแบบว่างานคราฟต์อยู่คาเฟ่อยู่อาหารอยู่ก็อร่อยอะไรเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความใหม่ที่ภาคอีสานที่เราไม่เคยเจอจากภาคอีสานเพราะว่าเรารู้สึกเจอพวกเนี้ยจากภาคเหนือมากกว่า
มายังไง อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อ่ะถูกถูกคือมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่านครพนมอ่ะเป็นเมืองน่ารักเป็นเมืองคราฟต์มันเป็นอีสานที่ตาต่อนยอนพี่ฝัน
ถูกไหมล่ะ ใช่ ธรรมชาติดีอากาศดีสุดๆ
happy ไหมกับนครพนม
Happy อ่ะจริงๆอยากมาอยู่แล้ว คนอาจจะมองข้ามจังหวัดนี้ไปเรารู้สึกว่าเออแม่งมีอะไรอีกเยอะเลย
โอ้ นอกจากนครพนมจะน่ารักแล้วพวกเรายังน่ารักอีกอ่ะเพื่อนๆว่าพวกเราน่ารักปะ
อ๋อ
ไหนลองทำท่าน่ารักให้คนดูดูก่อนหนึ่งสองสาม เห็นนะน่ารัก <laughs> เอาจริงๆ แล้วทุกคนอ่ะนอกจากนครพนมแล้วอะหลายๆคนจะเห็นว่าเวลาเราเล่ากมนจะไปเลือกเราจะเลือกเมืองรองเพราะเราอะอยากจะเล่าความ
จริง
hidden place อยากจะเล่าสิ่งที่แบบคนที่อาจจะยังไม่ได้แบบอุ๊บโด่งดังแมสมากอะให้เขาแบบเราได้ไปจุดประกายว่าเฮ้ยคุณพี่สิ่งที่คุณพี่ทำอะมันดีมันน่ารักเอาอีกอยากให้คนดูเรารู้เอาจริงอยากให้ทุกคนอะได้ไปสัมผัสความน่ารักของเมืองรองแบบที่พวกเราได้ไปเหมือนกันและถ้าเกิดไปนอกจากไปกับกมนแล้วต้องไปกับใครคะ
ใช่ ใช่ เอเชียค่ะ
เราต้องไปกับ Air Asia เพราะว่า Air Asia เขามีบินตรงไปเมืองรอง 15 จังหวัด แล้วแบบสายการบินนี้เขาครอบคลุมแบบหูทั่วไทยทุกคน
ใช่
และสิ่งที่เราชอบอีกหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะบินมาแล้วกี่ครั้งก็คือ ความการันตีว่าเขาตรงต่อเวลา อันนี้สำคัญนะ very good ไหนขอยกมือให้กับ Air Asia ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่แต่มันคือเรื่องจริงไงทุกครั้งที่เราบินไปเมืองรองอ่ะหลายๆเมืองที่เราไปอ่ะแล้วก็ไปกับเอเชียจริง
พวกเราเดินทางกันมาเยอะมากแล้วขอบคุณ Air Asia ที่ทำให้พวกเราแบบว่า on time ได้ทัน ไม่อย่างนั้นอ่ะคือแผนเวลาพวกเรามันสรวน แต่ว่าขอบคุณ Air Asia มากเลยค่ะ ที่ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา
แก เอางี้นะ ใครอยากไปเจอความคราฟที่ไหนน่ะบินตรงกับเอเชียเท่านั้นค่ะ15เมืองรองเจอเลย
เจอเลยแล้วก็ตามมาที่นี่นะนครพนมคือน่ารักมาก
เราไปคราฟด้วยกันแบบเรา
แล้วก็อยากจะไปอีก
แก
14 เมืองรองอ่ะ คุณแอร์เอเชีย พาเราและเพื่อนๆชาวกมนไปหน่อยสิคะ
โอ้โห พูดหมดแล้วเนี่ย
น่ารักอ่ะ ต่อไปนี้ขอปิดคลิปแบบนี้ตลอดไป ฝัน อ้อย อาย จูบ จบ บาย